ครับ สวัสดีครับคุณครูผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลนะครับผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่า DLIT นะครับด้วยระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom นะครับซึ่งจะอบรมในวันที่ 13-15 พฤษภาคม 2563 นี้นะครับซึ่งก็จะพูดถึงในเรื่องของ Google Classroom หรือว่าห้องเรียนออนไลน์นะครับซึ่งวันแรกนะครับเราก็จะอบรมให้คุณครูนะครับสร้างชั้นเรียนนะครับหรือว่าห้องเรียนออนไลน์นะครับเมื่อคุณครูสร้างชั้นเรียนแล้วนะครับก็ลองให้คุณครูนะครับได้ประกาศประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆนะครับก็จะแบ่งเป็นกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่3นะครับก็จะ อัพสื่อการเรียนการสอนนะครับจากเว็บไซต์หรือว่าจาก YouTube นะครับแล้วก็ต่อมานะครับในวันที่2นะครับก็เป็นกิจกรรมที่4นะครับก็ให้คุณครูได้มอบหมายงานให้กับนักเรียนนะครับอาจจะเป็นมอบหมายงานให้นักเรียน สร้างชิ้นงานนะครับด้วย โปรแกรม Word นะครับ PowerPoint Excel นะครับเอกสารต่างๆนะครับแล้วก็ทำสำเนาให้กับนักเรียนแต่ละคนได้ทำชิ้นงานนะครับแล้วก็กิจกรรมที่5นะครับก็คือการสร้างประเด็นคำถามนะครับใน Google Classroom นั่นเองนะครับ กิจกรรมที่6นะครับก็ เป็นการฝึกการตรวจงานของนักเรียนนะครับการกำหนดคะแนนต่างๆนะครับ ในวันที่15นะครับวันที่3นะครับกิจกรรมที่7นะครับก็คือการสร้างแบบทดสอบการสร้างข้อสอบออนไลน์ นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจริงๆแล้วก็อยากลงลึกรายละเอียดนะครับในเรื่องของการทำแบบทดสอบ แต่ทีนี้ด้วยข้อจำกัดนะครับ ก็จะให้คุณครูนะครับได้ลองฝึกการสร้างข้อสอบสักประมาณ 3-4 ข้อ นะครับ ต่อมานะครับกิจกรรมที่8นะครับ การส่งออกคะแนนนะครับก็คือการเก็บคะแนนต่างๆนะครับของนักเรียนในชั้นเรียน นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอยากให้คุณครูทุกท่านนะครับได้ฝึกการใช้ Hangout Meet นะครับซึ่งอยู่ใน Google Classroom นะครับ สรุปนะครับ กิจกรรมของ Google Classroom ที่เราจะอบรมกันนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด8กิจกรรมนะครับซึ่งแต่ละกิจกรรมนะครับก็จะมีคะแนนให้ นะครับ แล้วก็รวมทั้งหมดนะครับรวมเกณฑ์คะแนนการอบรมก็จะเป็น100คะแนนนะครับครับสำหรับนโยบายจากสพฐ.นะครับที่มีเครื่องมือนะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์นะครับก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีค่ายใหญ่ๆนะครับ2ค่ายนะครับก็คือของ Google แล้วก็ ของ Microsoft นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับที่จะมาให้คุณครูได้เลือกใช้กันนะครับว่าคุณครูถนัดเครื่องมือไหนก็สามารถใช้เครื่องมือนั้นได้นะครับสำหรับ ในการอบรมครั้งนี้นะครับเราก็จะใช้ของ Google นะครับที่จะใช้ในการเรียนนะครับเอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับเรามาดูว่า Google Classroom นะครับหรือว่าห้องเรียนออนไลน์คืออะไรนะครับ ซึ่งการเรียนการสอนการใช้ Google Classroom นะครับก็มีมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี 55 ปี 56 นะครับซึ่งก็หลายท่านเคยผ่านการอบรมมาแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ คุณครูที่ลืมหรือ ลืมการใช้งานนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับการ เครื่องมือในการใช้งานนะครับก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ เรามาดูนะครับ การใช้ Google Classroom นะครับก็ตัวนี้นะครับมันจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับซึ่งอยู่ใน Google App for Education นะครับหรือว่า G Suite นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่ให้บริการฟรีนะครับไม่มีโฆษณาใดๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าตัว Google Classroom นะครับก็สามารถสร้างและเก็บงานได้นะครับโดยไม่ต้องสิ้นเปลืองกระดาษ สามารถสร้างสำเนาให้กับผู้เรียนได้แต่ละคนได้โดยอัตโนมัตินะครับตรวจงานส่งงานนะครับหรือทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับตลอดจนสามารถแสดงความคิดเห็นและให้คะแนนผู้เรียนโดยตรงได้แบบเรียลไทม์นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อวิดีโอกับนักเรียนแบบไลฟ์สดด้วยโปรแกรม Meet นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะครับทีนี้ไอ้เจ้าตัวประโยชน์ของ Google Classroom นะครับก็คือสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับประโยชน์ของมันนะครับ คือก็สามารถแชร์นะครับ Google Classroom ให้กับนักเรียนได้นะครับเป็นการจัดระเบียบงานนะครับให้กับครูผู้สอนผู้เรียนนะครับให้เป็นหมวดหมู่มีระเบียบนะครับถ้าคุณครูใช้ LINE นะครับหรือว่า Facebook นะครับในการส่งงาน อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะว่า Facebook หรือว่า LINE นะครับไม่มีการจัดหมวดหมู่ ที่เป็นระเบียบมากเท่าไหร่นักนะครับแต่เจ้าตัว Google Classroom นะครับสามารถจัดงาน ของครูผู้สอนและก็ของผู้เรียนได้เป็นหมวดหมู่มีระเบียบมากยิ่งขึ้น นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็สามารถตรวจงานได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ให้คะแนนนักเรียนได้เลยนักเรียนก็สามารถทราบผลคะแนนได้ทันทีนะครับเสร็จแล้วนะครับสามารถเชื่อมต่อกับโปรแกรมพิมพ์เอกสารนะครับโปรแกรม Word PowerPoint Excel ต่างๆได้นักเรียนสามารถสร้างชิ้นงานด้วยตนเองนะครับแชร์ทำงานร่วมกันระหว่างเพื่อนในกลุ่มได้ นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อโปรแกรมนะครับในการสร้างข้อสอบนะครับสามารถประมวลผลคะแนนให้อัตโนมัติด้วยนะครับ มีการแชร์ใบความรู้ใบงานนะครับสื่อวิดีโอ YouTube หรือเว็บไซต์ต่างๆได้ นะครับสามารถพูดคุยในชั้นเรียนได้ง่ายสะดวกนะครับและก็ปัจจุบันสามารถเชื่อมต่อวิดีโอกับนักเรียนแบบไลฟ์สดด้วยโปรแกรม Meet นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูแอปพลิเคชันพื้นฐานนะครับที่จำเป็นต้องใช้ใน Google Classroom นะครับ แน่นอนนะครับก็คือโปรแกรมที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือ Google Classroom นะครับถ้าอยู่ในเครื่อง PC นะครับที่เราใช้กันนะครับหรือว่าโน้ตบุ๊กหรือเครื่อง PC คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องดาวน์โหลด Google Classroom เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าถ้าคุณครูต้องการใช้ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับคุณครูต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ Google Classroom เพิ่มเติม นะครับนี่ก็จะเป็นห้องเรียนออนไลน์ที่เราจะใช้ในการอบรมกันนะครับและมีโปรแกรมเสริมอื่นนะครับที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น Gmail นะครับก็คือกล่องจดหมายหรืออีเมลนั่นเองนะครับแล้วก็มี Google Drive นะครับก็คือการเก็บข้อมูลนะครับ คุณครูก็สามารถเก็บข้อมูลต่างๆนะครับใน Google Drive ตัวนี้นะครับก็เป็นเหมือนพื้นที่การเก็บข้อมูลอย่างเช่น Drive C Drive D นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Google นะครับก็ให้คุณครูเก็บข้อมูลได้ฟรีนะครับถ้าเป็นคุณครูลงชื่อเข้าใช้ด้วย @gmail นะครับมันจะจำกัดพื้นที่ในการเก็บข้อมูลอยู่ที่30 กิกนะครับแต่ถ้าคุณครูลงชื่อเข้าใช้ด้วย @ภูเขียว .ac.th นะครับก็จะให้พื้นที่ฟรีไม่จำกัดนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมีโปรแกรม Meet นะครับก็คือโปรแกรม ประชุมผ่านระบบวิดีโอคอลซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่จะพบปะกับนักเรียนนะครับพูดคุยกับนักเรียนแบบไลฟ์สดนะครับอันนี้เราจะต้องได้ฝึกกันใช้ตัวนี้ด้วยนะครับก็คือโปรแกรม Meet นะครับต่อมานะครับก็คือโปรแกรมพิมพ์เอกสารต่างๆนะครับโปรแกรม Doc นะครับ Google Doc นะครับโปรแกรมพิมพ์เอกสารนะครับ โปรแกรม Sheet นะครับก็คือเหมือนกันกับ Excel นะครับโปรแกรม Slide นะครับก็คือโปรแกรมนำเสนอนะครับและก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Google Form นะครับตัวนี้ก็ใช้สำหรับในการสร้างข้อสอบ นะครับหรือว่าแบบสอบถามได้นะครับ ต่อมานะครับขั้นตอนของการเข้าใช้งานนะครับหรือว่าการดาวน์โหลด Google Classroom นะครับถ้าคุณครูใช้ คอมพิวเตอร์ในการเข้าใช้งาน Classroom นะครับคุณครูก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ classroom.google.com ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าคุณครูจะใช้ระบบ Android นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับก็พิมพ์คำว่า Google Classroom นะครับก็มีทั้งในระบบ Android และก็ iOS นะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของที่เราจะอบรมกันนะครับก็คือ Google Classroom นะครับ ถามว่าคุณครูสามารถลงชื่อเข้าใช้ด้วย Gmail ได้ไหมได้นะครับแต่ในที่นี้นะครับผมต้องการให้คุณครูนะครับ อบรมโดยการลงชื่อเข้าใช้ด้วย @ภูเขียว .ac.th เท่านั้นนะครับ คุณครูและนักเรียนนะครับสามารถเข้าไปดู อีเมลของนักเรียนและก็ของคุณครูได้ที่เว็บไซต์โรงเรียนภูเขียวนะครับซึ่งผมก็แปะไว้ที่หน้าเว็บไว้แล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งจะอยู่ใน แท็บของระบบอีเมลโรงเรียนนะครับ นักเรียนและก็คุณครูสามารถไปตรวจดูรายชื่ออีเมลอยู่ในนั้นได้เลยนะครับแล้วก็จะมีการแจ้ง ช่องทางในการ กรณีที่ลืมรหัสผ่านต่างๆนะครับ ก็สามารถ เข้าไปแจ้งช่องทาง LINE หรือว่า แบบฟอร์ม ในนั้นได้เลยนะครับ กรณีที่ลืมรหัสผ่านต่างๆนะครับ ต่อมานะครับการลงชื่อเข้าใช้ Google Classroom นะครับ ก็สามารถพิมพ์ไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google Classroom ได้เลยนะครับ ก็ตามลิงก์นี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วก็จะเข้าสู่หน้าต่าง ของ Classroom นะครับ คุณครูก็คลิกคำว่าไปที่ Classroom นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับ คุณครูก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับด้วยอีเมล นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่าน นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อคุณครูเข้า Google Classroom ครั้งแรกนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างประมาณนี้ก็คือยินดีต้อนรับนะครับ คุณครูก็คลิก ปุ่มทำต่อไปได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกสถานะนะครับว่าคุณครูเป็น Student หรือว่า Teacher นะครับ ถ้าเป็นคุณครูก็เลือก Teacher ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าของใครไม่ขึ้นนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ จากนั้นนะครับ การเข้าใช้งานนะครับ หน้าต่างให้คุณครูสังเกตมุมขวาด้านบนนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านบน มุมขวาด้านบนนะครับ ถ้าเป็นนักเรียนนะครับ ก็ให้คลิกเลือกเข้าร่วมชั้นเรียนได้เลยนะครับ ถ้าเป็นคุณครูก็สามารถสร้างชั้นเรียนได้อยู่ในนี้นะครับสำหรับการอบรมนะครับสำหรับการอบรมในครั้งนี้นะครับ ให้คุณครูครั้งแรกนะครับ ให้คุณครูคลิกเข้าร่วมชั้นเรียนก่อนนะครับ เพื่อเข้าไปห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ก่อนนะครับ ให้คุณครูคลิกเข้าร่วมชั้นเรียนก่อนนะครับ รหัสในการเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ ก็ใส่ตามนี้นะครับ อันนี้คือรหัสชั้นเรียนของสำหรับในการอบรม Google Classroom นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอห้องเรียนออนไลน์นะครับ Google Classroom นะครับ @ภูเขียว School นะครับ 2020 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณครูเข้าไปทักทายกันหน่อยนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นนะครับ รายงานตัวนะครับ อยู่ในโพสต์นี้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นห้องเรียน ออนไลน์นะครับ ที่เราอบรมกัน เดี๋ยวผมจะแนะนำอีก วิธีการเข้า Google Classroom อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือคุณครูสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ Google Classroom ได้เลย นะครับ เสร็จแล้วมุมขวาด้านบนนะครับ จะมีคำว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบ ในกรณีที่คุณครูลงชื่อแล้วนะครับ ที่ในกรณีที่คุณครูลงชื่อเข้าสู่ระบบแล้ว แต่ว่าไม่ใช่เป็น @ภูเขียว .ac.th นะครับ ให้คุณครูออกจากระบบก่อนนะครับ ก็คือคลิกตรงปุ่มตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าออกจากระบบ นะครับ อันนี้ในกรณีที่ผมยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับ ผมก็จะคลิกคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ ใช้บัญชีอื่น แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ อันนี้เป็นการเข้าสู่ระบบครั้งแรกนะครับ ก็คลิกยอมรับนะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น ไอคอนของคุณครูเองนะครับ เป็นไอคอนหรือว่าเป็นรูปของคุณครูเองนะครับ ก็คือผมเข้ามาในนามของอีเมลตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับในการเข้า Google Classroom อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือคุณครูสังเกตดูตรง กริด9กริดตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ พอคุณครูคลิกตรงกริด9กริดตรงนี้นะครับ จะมีแอปพลิเคชันนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็นบัญชีของ Google นะครับ ที่คุณครูสามารถเข้าไปตั้งชื่อนะครับ ใส่รูปภาพต่างๆ ของคุณครูเองได้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีเมลนะครับ เป็นไดรฟ์นะครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของ Google Classroom นะครับ ที่คุณครูสามารถเข้ามาใช้ตรงนี้ได้เลย นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของเอกสารชีตสไลด์ต่างๆนะครับ โปรแกรม Meet ก็อยู่ตรงนี้นะครับ การสร้างเว็บไซต์ต่างๆนะครับ YouTube นะครับ การอัปโหลดรูปภาพนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายให้คุณครูเลือกใช้กันนะครับสำหรับ Google Classroom นะครับ คุณครูก็คลิกเข้าได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ พอเข้าสู่ Google Classroom ครั้งแรกนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างสีเขียวๆประมาณนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Google Classroom นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกทำต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับคุณครูต้องเลือกบทบาทนะครับ สมมติว่าเราเป็นคุณครูเราก็เลือกเป็นฉันเป็นครูได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ Google Classroom ทีนี้เรายังไม่มี ตอนนี้คุณครูก็จะยังไม่มีห้องเรียนอะไรนะครับ บางท่านยังไม่เคยสร้างห้องเรียนเลย นะครับ เราก็มาคลิก เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ระหว่างเข้าร่วมชั้นเรียนกับสร้างชั้นเรียน ถ้าเราคลิกคำว่าเข้าร่วมชั้นเรียน นั่นหมายถึงเรากำลังจะเป็นนักเรียน ก็คือเราเป็นนักเรียนนะครับ ถ้าเราสร้างชั้นเรียนก็หมายถึงเราจะเป็นคุณครู นะครับ สำหรับการอบรมในครั้งนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับ ให้คุณครูเข้าร่วมชั้นเรียน Google Classroom ก่อนนะครับ คุณครูก็คลิก เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ แล้วก็รหัสตามที่ผมให้ไป นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ รหัส M56D4R7 นะครับคุณครูก็คลิกเข้าร่วมได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการเข้าร่วมชั้นเรียน นะครับ มาแล้วครับห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom นะครับ นี่ คุณครูก็จะเข้าสู่ชั้นเรียนนะครับห้องอบรมของเรานะครับแล้วก็เข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มส่งนะครับ เรียบร้อยครับอันนี้ก็คือการเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับจากนั้นนะครับคุณครูก็รอดูนะครับจะมีการประกาศอะไรข่าวสารต่างๆนะครับอยู่บน Google Classroom คุณครูก็สามารถเข้ามาดูในนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอให้คุณครูสนุกกับการใช้ Google Classroom นะครับสวัสดีครับ